การทำคลิปยาวนะคะ เรา ถ้ายังไม่ได้เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหา หรือได้เครื่องมือมาแล้ว เน้นย้ำให้ทุกคนทำคลิปยาว การทำคลิปยาวทำยังไง นั่นก็คือเราเปิดกล้องมา มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง และก็เปิดเข้าไปที่โหมดกล้องนะคะ และก็ไปกดคำว่าวิดีโอ หลังจากนั้นคุณก็สามารถพูดคุยเรื่องที่คุณอยากจะมอบหรือแบ่งปันให้กับผู้ชมหรือคนที่มาชมคลิปของเราได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนำไปโพสต์นะคะ ที่ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ทางที่ดีนะคะ ควรที่จะ สาม นาทีขึ้นไปนะคะ กำลังดีอยู่ที่ อ่า ไม่เกิน หก นาที ข้อดีของการทำคลิปยาวนะคะ คลิปยาวก็จะมีโฆษณาเข้าทั้งที่ตอนต้น ตอนกลาง และตอนท้ายนะคะ นี่คือเราจะได้โฆษณาเข้าถึง สาม ตัว ดังนั้นการสร้างรายได้จากเนื้อหา จึงจะมีเหรียญวิ่งเยอะมากกว่าคลิปสั้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือที่มา แล้วเราจะต้องฝึกพูดฝึกทำยังไง ฝึกพูดฝึกทำทุกวันนะคะ ขั้นต่ำแล้วนะคะ วันละ สาม คลิป หรือถ้าไม่ว่างเลยวันละ หนึ่ง คลิปเป็นต้นนะคะ ก็ดีและก็ลงให้ครบทั้ง ห้า อย่างนั่นก็คือสตอรี่รูปภาพข้อความคลิปยาวคลิปสั้น ลงเพื่อให้ระบบนำส่งโพสต์ของเราและคว้าเครื่องมือสร้างรายได้จากเนื้อหา ส่วนใครที่อ่าได้รับเครื่องมือมาแล้วจะรู้เลยว่าคลิปยาวจะมีรายได้มากกว่าถ้าคุณใส่เนื้อหาสาระลงในคลิปนั้นแบบจุกๆ เพราะว่าเขาเน้นเนื้อหาแล้วนะคะ หลายคนก็ไปปังรูปภาพ หลายคนก็ไปปังข้อความ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลงให้ครบทั้งห้าช่องทางนะคะ คราวนี้นะคะ การทำคลิปยาวหลายคนมองว่ายากนะคะ ถ้าเราไม่รู้เลยว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไร ลองเปิดดูของเพื่อนๆนะคะ ลอง search ดูอะไรที่ทำให้คนอยากที่จะดู คอนเทนต์ไหนที่คนอยากที่จะฟัง คอนเทนต์ไหนที่เป็นประโยชน์กับผู้คนนะคะ เราก็ลองฝึกทำดูนะคะ คือคลิปยาวเป็นคลิปที่ข้าวปุ้นมองว่า มันไม่ได้ยากเลยนะคะ ถ้าเราฝึกพูดหน้ากล้องบ่อยๆ หรือใครที่ทำออนไลน์มาแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะพูดบ่อยๆได้ตามต้องการเลย และมันก็ง่ายมากถ้าเรามีเวลานะคะ เวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราสามารถทำคลิปยาวได้ไม่ต่ำกว่าสามคลิป ถ้าเราว่างทำ และทำคลิปสั้นได้หลายๆคลิปในเวลาเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็แล้วแต่ หากเราจะคว้าเครื่องมือสร้างรายได้จากเนื้อหา เราต้องทำให้ครบทุกช่องทางนะคะ และถ้าใครได้มาแล้ว เราก็ยิ่งต้องทำ ทำเยอะได้เยอะตังเข้าเยอะเอาหน้าออกกล้องนะคะ บ่อยๆได้ตังแน่นอนนะคะ ที่สำคัญหากเราไม่ผิดกฎผิดเกณฑ์นะคะ แน่นอนค่ะ ระบบนำส่งแน่นอน ก่อนที่ระบบจะนำส่งเรา เราต้องส่งงานระบบก่อนนะคะ อันนี้ก็อยากจะบอกเคล็ดลับน้อยๆนี้นะคะ ให้กับทุกคน คลิปยาวก็สามารถที่จะปังได้นะคะ ทุกคนสามารถสร้างรายได้ได้ มีโฆษณาเข้าถึง สามตัวด้วยกัน ลองไปทำดูนะคะ คลิปยาวไม่ง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ยากค่ะ เราตั้งใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากข้าวปุ้นฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ